Going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่กันที่ตึกคณะบริหารธุรกิจนะคะ ก็วันนี้นะคะเป็นการจัด market นะคะเล็กๆนะคะของสาขาวิชาการตลาดนะคะ ชั้นปีที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นการทำผลิตภัณฑ์ของแต่ละกลุ่มนะคะ แล้ววันนี้จะได้มีการนำผลิตภัณฑ์นะคะ มาขายจริง เดี๋ยวเราจะไปชมด้านในกันนะคะ ว่าบรรยากาศเป็นยังไง
Blue eyes fade to gray as you fade away.
ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณที่เราจัดบูธนะคะ เป็นสินค้าของนักศึกษาการตลาดชั้นปีที่ 4 นะคะ ซึ่งทำผลิตภัณฑ์นะคะ ที่ได้นำเสนออาจารย์ แล้วก็วันนี้เป็นการลงขายจริง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าบูธแรกเป็นสินค้าอะไร
Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same.
สวัสดีค่ะ บูธนี้ขายอะไรคะเนี่ย
คุกกี้ธัญพืชค่ะ คุกกี้ธัญพืช
ขายหมดแล้วเหรอคะ
ขายหมดแล้วค่ะ
อ๋อแสดงว่าขายดีมากๆเลยนะคะ คุกกี้ธัญพืชนะคะ ตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะ
ชิ้นละ12 บาทค่ะ
ชิ้นละ 12 บาทก็คือตอนนี้ก็คือขายหมดแล้วนะคะ เพราะว่าขายดีมากเราขายกันตั้งแต่กี่โมงนะคะ
8:30ค่ะ
8:30ตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็คือเกลี้ยงแล้วนะคะ บูธแรกของเราไม่เหลือผลิตภัณฑ์ให้ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบูธที่ 2 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บูธนี้ขายอะไรคะ
เป็นแคบหมูเม็กซิกันนะคะ
อ๋อ
จะมีเป็นตามราคาค่ะ มีบาร์บีก้ากับบาร์บีคิว ตอนนี้เหลือแค่บาร์บีคิวอย่างเดียวแล้วค่ะ
ขายดีไหมคะ
ก็ได้ก็เลยค่ะ
ได้อะไรจากการทำกิจกรรมนี้บ้าง
ก็ได้รู้ถึงตอนที่เราพยายามแบบทำแล้วก็ขายบรรจุขาย
การเป็นการได้ลงมือทำจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวไปดูบูธต่อไปกันเลยค่ะ
As you fade away.
สวัสดีค่ะ บูธนี้ขายอะไรคะ
เป็นขายป๊อปคอร์นนะคะ จะมี7 ถึง 7 รสชาติ แต่ว่าตอนนี้ขายหมดแล้วจนเหลือแค่รสชาติเดียวค่ะ ลองชิมได้นะคะ
อ๋อ อันนี้มีผลิตภัณฑ์มีสินค้าให้ลองชิมด้วยนะคะ เพราะเขามีกลยุทธ์เยอะมากจริงนะคะ ตรงนี้ขายดีมากๆเลยใช่ไหมคะ ขายกันตั้งแต่เช้านะคะ ก็คือการตลาดของเรานะคะ มีทั้งของใช้แล้วก็ของกินค่ะ ก็สำหรับบูธต่อไปนะคะ เป็นบูธเครื่องดื่มนะคะ ต้องบอกว่าบูธเครื่องดื่มเอาผลิตภัณฑ์ที่ขายดีมากๆ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาเลยค่ะว่ารู้สึกยังไงแล้วได้อะไรบ้าง สวัสดีค่ะ
ครับผม
บูธนี้ขายอะไรคะ
นมสดสตรอเบอรี่ครับ
ขายดีไหมคะ มีตัวอย่างสินค้าให้ดูไหมคะเนี่ย
มีครับผม
ต้องขอโชว์หน่อยนะคะว่าเป็นไง
นี่ครับ
อันนี้ก็คือเขย่าก่อนดื่มถูกไหม
ใช่ครับอันนี้ทำจากหญ้าหวานครับผม
ขายดีไหมคะ
ดีครับจะหมดแล้วครับผม
อ๋อหมดแล้ว
เหลือแค่นี้แล้วครับ
อ๋อขายดีมากๆเลยเกินกว่าที่คิดไว้
ใช่ครับ
นะคะ ก็ ได้อะไรจากที่เราทำตรงนี้บ้าง
ก็ได้คิดค้นพัฒนาค่ะเหมือนว่าอาจารย์เขาอยากได้สินค้าที่แปลกใหม่ แล้วก็เหมือนเจาะกลุ่มเป้าหมายโดยตรงอะค่ะ
ค่ะ
ส่วนเราเป็นคนที่เจาะกลุ่มเป้าหมาย ผู้รักสุขภาพค่ะ ก็เลยทำสินค้าตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็ได้ทำงานเป็นทีมด้วยค่ะ แล้วก็ความสามัคคีร่วมใจแล้วก็ สนุกกับมันนะคะ
สนุกแล้วได้ประสบการณ์ใหม่ๆด้วยเนาะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับบูธน้ำสตรอเบอรี่นะคะขอให้ขายหมดนะคะขอบคุณนะคะ ค่ะเราไปบูธต่อไปกันเลยค่ะสำหรับคนชอบช็อกโกแลตนะคะต้องบูธนี้เลยค่ะบูธนี้ขายเกี่ยวกับอะไรคะ
เป็นนมเหนียวโกโก้ค่ะ
เป็นนมเหมียวโกโก้นะคะมีท็อปปิ้งด้วย
ใช่ค่ะจะเป็นท็อปปิ้งตักเองค่ะ
พูดถึงผลิตภัณฑ์โดยรวมหน่อย
ก็ที่เลือกใช้โกโก้นะคะเพราะว่าโกโก้เนี่ยเหมาะกับนักเรียนนักศึกษาแล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการด้วยค่ะ
ก็คือเด็กวัยรุ่นชอบกินอะไรแบบนี้ของหวาน
ใช่
อะไรของทานเล่นแบบนี้อันนี้ขายดีไหมคะ
ขายดีค่ะ
กี่ร้อยแก้วแล้ว
100 แก้วได้แล้วค่ะ
100 แก้วกว่าแล้ว100 แก้วขึ้นเห็นไหมล่ะเห็นไหมแบบพอเราเรียนแล้วเราลองมาทำจริงมันขายได้จากสิ่งที่เราเรียนไปเนาะมันใช้ได้จริง
ค่ะ
ก็ขอให้ขายหมดโถนี้เลยแล้วกัน
ได้ค่ะ
ขอบคุณนะคะ กำลังทำอยู่เลยค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ บูธนี้ขายอะไรคะ
เป็นเบอริโต้ค่ะแล้วก็เฟรนช์ฟรายค่ะ
ขายดีไหมคะโอ้ทอดยังไม่หยุดเลย
ทอดตลอดเวลา
น่ากินมากเลยบูธนี้ พูดโดยรวมหน่อยว่ามันเป็นมายังไงอะไรยังไง
ตัวเบอริโต้นะคะตอนแรกจะทำเป็นตัวกะเพราอะค่ะแต่ทีนี้มันห่อยากก็เลยเปลี่ยนเป็นไก่ค่ะค่ะแล้วก็เมนูใช่ค่ะแล้วก็เมนูเสริมของเรานะคะจะเป็นเฟรนช์ฟรายค่ะใช่ค่ะเพราะว่าขายตัวเบอริโต้อย่างเดียวมันต้องควบคู่กับเฟรนช์ฟรายมันถึงจะ
ราคาเท่าไหร่บ้างคะเนี่ย
มีเริ่มต้นที่39ค่ะแล้วก็49แล้วก็ถ้าเป็นเซตจะเป็น75 บาท
อ๋อมีขายเป็น box set ด้วย
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็ขายดีมากๆเลยใช่ไหม
ใช่
ได้เกินยอดหรือยัง
ตอนนี้ก็น่าจะได้เกินแล้วค่ะน่าจะได้1,000 บวกแล้วค่ะ
ขายดีมากนะคะก็สำหรับกิจกรรมตรงนี้นะคะก็ได้ประสบการณ์ได้ลองทำจริงด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ได้หลายๆอย่าง
นิดนึง
แอบวุ่นวายก็เป็นการเรียนรู้แล้วก็เอาไปนำไปปรับใช้ต่อไปเนาะค่ะก็ อันนี้นะคะก็เป็นกิจกรรมนะคะที่นักศึกษาสาขาวิชาการตลาดนะคะชั้นปีที่4นะคะได้ทำกันนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบการขายของหรือเป็นผู้ประกอบการนะคะอยากมีกิจการเป็นของตัวเองแนะนำเลยค่ะสาขาวิชาการตลาดของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ของเราค่ะสวัสดีค่ะ บูธนี้ขายอะไรคะ
เป็นสบู่กระดาษค่ะตอนนี้มันก็จะเหลือแค่กลิ่นเลมอนกลิ่นเดียวแล้วตอนแรกเราจะมี5สีนะคะมันมีชาเขียวกุหลาบแล้วก็เป็น ลาเวนเดอร์ค่ะแล้วก็สีฟ้าเป็น ocean แล้วก็เป็นเลมอนค่ะ
ใช้ยังไงคะสบู่กระดาษ
สบู่อันนี้ก็เปิดแค่เปิดใช้ตรงนี้อุ้ย แล้วก็ดึงออกมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ปิดแล้วก็ฉีกได้เลยแล้วก็ล้างมือ
ต้องใช้น้ำด้วยไหมคะ
ใช้ค่ะต้องใช้น้ำด้วย
ถือว่าเป็นอันนี้เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมนะคะเป็นของใช้นะคะมาบูธข้างๆเลยค่ะ บูธข้างๆนี้เป็นอะไรเหรอคะ
แป้ง
เป็นแป้งโรยผม
สูตรโกโก้มินค่ะ
ใช้ทำอะไรเหรอคะ
ใช้โรยผมเวลาผมมันอะไร
อ๋อพอดีถือเข้ามาในมือด้วยตอนไหนก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ก็คือตัวนี้นะคะเป็นแป้งโรยผมนะคะ Angel Hair นะคะก็คือตัวนี้จะแก้ผมมันนะคะโดยที่เราไม่ต้องสระผม
ใช่ค่ะ
เหมาะสำหรับการใช้นะคะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าสำหรับวันที่เร่งรีบนะคะตัวนี้ก็39 บาทนะคะ อันนี้ขายเหลือแค่นี้เหรอคะ
ใช่ค่ะเป็นออร์แกนิก 100% เลยค่ะ
ขายดีมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะเป็นของกินเยอะมากเลยค่ะทุกคน ค่ะก็ตรงนี้นะคะ ก็เป็นบูธลูกชิ้นปิ้งนะคะก็คือ feel งานวัดเลยเป็นยังไงบ้างคะบูธนี้
ดีมากเลยค่ะ
ขายยังไงคะไม้ละเท่าไหร่
ไม้ละ5 บาทค่ะ10 ไม้แถม1ไม้ค่ะมีลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเอ็นหมูแล้วก็มีลูกชิ้นกะเพราลูกชิ้นกะเพราหมดไปแล้วค่ะแล้วก็มีไส้กรอกค่ะ
ขายดีมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็ยังปิ้งไม่หยุดเลยค่ะ
ขายตั้งแต่เช้าแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้คือลูกชิ้นเราทำเองไหมเรากวนเองไหม
ถ้าเป็นลูกชิ้นกะเพราจะทำเองค่ะแต่ถ้าอันนี้จะรับมาอีกทีหนึ่งเพราะว่าเราจะขายรวมกันเป็นลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเอ็นหมูแล้วก็ไส้กรอกค่ะ
นี่ก็เป็นนักศึกษายืนกินนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งน้ำกันบ้างนะคะ ฝั่งน้ำนะคะก็นี่เลยเหมือนซุ้มยาดอง reference เป็นซุ้มยาดองนะคะแต่เราไม่เป็นยาดองนะคะ ตอนนี้ขายอะไรคะ
ขายน้ำผลไม้ค่ะสดชื่นมากเลยนะคะมีชามะนาวน้ำส้มและแอปเปิลค่ะ20 บาทเท่านั้นค่ะไม่แพงเน้นขายเยอะค่ะ
เขาอันนี้อาจารย์อะไรสอนมาคะ
อาจารย์พชนันค่ะ
เขาสอนมาดีจริงๆนะคะอาจารย์ท่านนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักศึกษาจริงๆค่ะก็วันนี้ขายได้เยอะไหมคะ
เยอะค่ะถือว่า ผลตอบรับดีมากเลยนะคะ
ได้กี่หมื่นแล้ว
เดี๋ยวต้องใช้เครื่องคิดเลขค่ะว่า
โอ้มันนับมือไม่ได้จริงๆนะคะก็คือขายดีมากๆนี่เติมกี่รอบแล้วคะเนี่ย
จะน้ำนี้จะขายดีมากเลยค่ะเติมประมาณ 3-4 รอบแล้วค่ะ
เห็นไหมคะนี่คือเป็นการที่เราได้เรียนนะคะแล้วก็เป็นการนำวิชาที่เรียนมาใช้ในชีวิตจริงนะคะเดี๋ยวเรามาดูบูธสุดท้ายนะคะเป็นวุ้นนะคะทุกคน ตรงนี้เป็นวุ้นอะไรคะ
ครับสวัสดีครับนี้เป็นวุ้นผลไม้ครับเป็นวุ้นเพื่อสุขภาพนะครับ ก็จะไม่หวานมากครับไม่อ้วนไม่แพงแถมมีประโยชน์ด้วยครับ
แค่ยืนหน้าร้านก็รู้สึกหุ่นดีขึ้นมาเลยค่ะเพราะว่าเป็นผลไม้
ใช่ครับ
ตรงนี้คือทำจากอะไรบ้างคะส่วนผสม
เป็นผลไม้สดครับเป็น มีแก้วมังกรครับองุ่นมีส้มมีกีวีนะครับแล้วก็ มีอันนี้ แบล็คเบอร์รี่ครับ
เป็นไงครับผลตอบรับดีไหมขายดีไหม
ดีมากเลยครับตอนนี้ตั้งแต่8 โมงเช้าตอนนี้เวลา 11 โมงครึ่งนะครับขายไปแล้ว100 ลูกครับ
โอ้โห
ใช่ครับ
100 ลูกก็เป็นเงิน
2,500 บาท
ขายดีมากๆเลยนะคะต้องบอกว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่เป็นรูปแบบใหม่แล้วก็น่าสนใจมากๆเลยสำหรับคนที่ไม่ชอบทานผลไม้เนาะมาเจอตัวนี้ก็ทานง่ายมากยิ่งขึ้นแต่ว่ากิจกรรมพวกนี้จะไม่เกิดขึ้นได้เลยถ้าขาดคนคนนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมกันค่ะ มาค่ะทุกคน สวัสดีค่ะอาจารย์ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
อาจารย์ชื่ออะไรคะ
อาจารย์พชนันค่ะ
อาจารย์พจนันท์บุญช่วยของเรานั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ สาขาการตลาดค่ะ
เป็นอาจารย์ประจำรายวิชาของเรานะคะ ที่ทำให้พวกเราได้มามีกิจกรรมตรงนี้ ก็คือทำให้เราได้เรียนรู้ทั้งทฤษฎีวิธีคิดแล้วก็ได้มาทำจริง ๆ ด้วยอาจารย์รู้สึกไงบ้างวันนี้
ก็ดีค่ะ คือที่สอนไปนักศึกษาสามารถเอามาใช้ได้จริงๆอะค่ะ
หลาย ๆ บูธขายดีมาก เกินกว่าที่เราคิดไว้ด้วย
จริง ๆ แล้วตามยอดคือบอกนักศึกษาไว้ซุ้มละพันแล้วก็เช็คยอดตอนนี้เกินแล้วค่ะ
เกินแล้ว
ตอนนี้เกินแล้วค่ะ
ของหมดด้วยนะคะอาจารย์ ก็เป็นกิจกรรมที่ต้องบอกว่าน่าทำต่อเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่าได้ประโยชน์มากๆแล้วนักศึกษาก็ได้ประสบการณ์จริง ๆ ด้วย
นักศึกษาทำเองทั้งหมดนะคะ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็คือทำเองตั้งแต่กระบวนการคิดปัญหา ตั้งแต่เริ่มแรกทำทุกอย่างนำมาเสนออาจารย์อาจารย์ก็ชี้แนะให้ข้อเสนอไป นักศึกษานำไปปรับใช้แล้วก็วันนี้ก็เกิดกิจกรรมตรงนี้ขึ้น
เป็นแผนการตลาดอะค่ะ
ใช่ค่ะๆ
แล้วก็ลงมือขายจริง
ค่ะ ต่อไปเราอาจจะปีหน้าอาจจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเพราะว่าเข้าสู่ยุคของดิจิตอล
จริง ๆ แล้วก็คือทุกซุ้มบางซุ้มอะค่ะ จะมีออนไลน์ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับกิจกรรมของพวกเราคณะบริหารธุรกิจนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่านักศึกษาทุกคนนะคะ ได้ประสบการณ์กันเป็นอย่างมากเลย นอกจากการเรียนรู้ทางทฤษฎีนะคะ ก็คือการปฏิบัติใช้จริง สมกับคำว่าบัณฑิตนักปฏิบัติค่ะ ถ้ายังไงมีกิจกรรมอะไรต่อไปฝากติดตามด้วยนะคะ
Said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long.